พอพูดแค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บนึงอ่ะกดแชร์ผมขอถามก่อนนะครับ เอฟ ซี หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านอยู่ตรงนี้ งวดก่อนใครถูกรัฐบาลไทยกับอาจารย์บ้าง พิมพ์มาครับใครถูกรัฐบาลไทยกับอาจารย์บ้างพิมพ์มาหน่อยใครถูกรัฐบาลไทยกับอาจารย์บ้าง รอขอขมากรรมค่ะเหรียญปู่ก็บูชามาแล้ว นะครับใครใครอยากถูกหวยผมพูดจากใจลูกผู้ชายอย่างผมเลยว่า รอขอขมากรรมกับอาจารย์การขอขมากรรมจะทำให้กรรมท่านลดลงแล้วท่านจะมีโชคมีลาภใครไม่เคยถูกหวยท้ายคลิปนะครับบอกหวยเสร็จ ผมจะพาสวดหน้าสวดฟรีที่นี่ รอสวดพร้อมกันตื่นเช้าขึ้นเป็นเศรษฐีเหมือนงวดก่อนผมจะพูดเรื่องงวดก่อนให้ฟัง คืออย่างเงี้ย งวดก่อนเนี่ยเลขที่ออกก็คือ อะไรวะ เขาออกเลขออกยังคือ เลขออกยังก่อน เก้าศูนย์ลางแต่ว่าบนนี่ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อลืมลืม โอ้เก้าสามห้าแล้วก็เก้าศูนย์ล่างเก้าเด้งบนเด้งล่างนะครับอาจารย์ฟันงวดก่อนคือเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เก้าน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าเก้าเด้งบนเด้งล่างแล้วธูปปู่แล้วก็เลขเน้นของอาจารย์ก็คือหกศูนย์เก้า อาจารย์ก็บอกให้ซื้อหกศูนย์ หกเก้า เก้าศูนย์แค่สามหางลูดเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ใครวิ่งลูดเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าเลขล่างออกเก้าศูนย์ใครถูกบ้างคอมเมนต์มาถูกเท่าไหร่คอมเมนต์มาใครถูกกว่าอาจารย์บ้างเดี๋ยว เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ไม่รู้จักผมเขาจะหาว่าผมเนี่ยมาขี้โม้มาหลอกลวงนะครับอ่ะพิมพ์มาใครถูกบ้างเมื่อก่อนใครถูกเก้าสิบกับอาจารย์บ้างพิมพ์มาให้ประชาชนเขาได้รับรู้ครับเป็นยังไงยุคโควิดอาจารย์น็อตตี้เทวดาเดินดินช่วยให้ทุกคนมีโชคมีลาภเก้าสามห้านี่ก็ไปตรงกับเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะเม็ดเดียวเลยเน้นๆเลยนะครับ ก่อนหน้าแล้วก็ยังไม่พอออมสินห้าเจ็ดเม็ดเดียวงวดก่อนออมสินก็เข้านะครับออมสิน ห้าเจ็ดเม็ดเดียวใครจะบูชาวัตถุมงคลหรือเข้าห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบเพราะว่าตอบช้าแน่นอนโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ไว้แล้วก็รออย่างเดียวแค่นั้นแหละครับจะได้เข้าไวเข้าไวต่ำสุดก็ข้ามวันโอเคนะ ออมสินก็ห้าเจ็ดเม็ดเดียวธูปปู่หกศูนย์ออมสินเด้งบนเด้งล่างรัฐบาลไทยก็เก้ามาบนมาล่างเจาะแตกเก้าศูนย์เน้นๆก่อนหน้านั้นก็สองสามจำได้ไหมเทหมดหน้าตักธูปปู่สองสามวิ่งสามและก่อนหน้านั้นก็วิ่งเจ็ดลูดเจ็ดก็มานะครับงวดก่อนนี่คือถ้าอยากรู้อยากเห็นเลื่อนลงไปดูเลยหน้าเพจผมมีผมให้เก้าสิบคือธูปปู่ขึ้นหกเก้าศูนย์เลขเน้นผมใน YouTube พิมพ์เลย อ่าสิบหกพฤศจิเอ้ยสิบหก กันยาออนอตตี้ไปพิมพ์ดูย้อนหลังดูนะครับหกศูนย์เก้าแค่แค่เม็ดเดียวตัดเล่น งวดนี้ก็มาแล้วก็ปล่อยไปแล้ววันนั้นสี่วิ่งสี่ สี่ เก้ามาแต่วันนี้จะเป็นการทวนเลขแล้วก็ดูธูปปู่ว่าจะขึ้นตรงกันไหมนะผมต้องบอกก่อนเลยว่า เมื่อวันก่อนผมจุด ทำไมมันค้างอ่ะ ก็อย่าเพิ่งกดดันกัน ศูนย์เก้าเจ็ดบ่หนึ่งเก้าสี่ เดี๋ยวนะ โอ้ยแปลได้หลายแต่นอนเลขคอย อ่ะโอเคครับพร้อมแล้ว อ่ะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง นะครับขอโทษทุกคนด้วยที่ให้เสียเวลานะครับคืออาจารย์ก็พยายามใช้สมาธิแล้วก็เอาให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่า ไม่ต้องรีบ เพราะว่า หวยออกพรุ่งนี้ไม่ได้ออกตอนนี้ก็ เอาให้ดีที่สุดก็ตัดสินใจยากหน่อยคือจะตัดเลขให้มันน้อยตัวที่สุด ก็เครียด นะก็ มันก็มันดูหลายชุดหลายตัวมันก็ เดี๋ยวพาขอขมากรรม จะเน้นให้ คือการจะเน้นเลขเนี่ยมันก็ต้องเอาชัวร์ที่สุด นะ ธูปปู่ให้เขียนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอันนี้ก็หมุน โอ้ เราชุดเต็มรัฐบาลไปก่อนนะครับคือวันก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็ปล่อยอีกชุดหนึ่งไปแล้วที่อยู่ในในห้องไลน์นะครับอ่ะแคปชุดเต็มก่อนเนาะ เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับหลายคนชอบชุดเต็ม นะอ่ะแคปมามันจะต่างจากชุดวันก่อนชุดวันก่อนมันจะมีเลขน้อยๆตัว เดี๋ยวนะผมดูชุดวันก่อนก่อน ไหนวะชุดวันก่อนอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ผมปล่อยไปในห้อง วี พี นะครับอันนี้ก็ของจริงเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลือกให้ว่าจะเล่นตัวไหนอ่ะแคปแคปแต่ละชุดไว้ก่อนคนดู สามหมื่น ฝากแชร์ด้วยครับ ชอบสี่นะเขาบอกอ่ะอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ปล่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแคปชุดเต็มดีกว่านะครับเพราะว่าเลขมันก็ใกล้เคียงกันอ่ะแคปชุดนี้ก่อน ใครห้องพีลิงก์ที่ปักหมุดเอิญแจ้งที่ลิฟที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยสวัสดีคนดูสามหมื่นคนครับ อ่ะแคปชุดเต็มไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ชุดน้อยตัวอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็ให้แล้วสี่เก้าเก้าสี่เห็นไหม สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ดคือเน้นมาก สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ดคือเน้นมากอย่าลืมตัดเล่นด้วย สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เจ็ด เก้าเจ็ด สี่เจ็ด นะครับอย่าลืมเก้าเจ็ดด้วยนะผมชอบ เดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ประกอบว่าตรงกันไหม ถ้าธูปปู่ตรงก็คืองวดนี้รวยชอบตัวไหนบ้างครับสี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปดมักตัวไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ดูเสร็จไปขอขมากรรมนอน แคปหรือยังใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะให้แคปธูปปู่เพราะว่าแล้วก็จะตัดเลขให้ให้มันเหลือน้อยที่สุด ใครรูดสีได้คือรูดเลย หนูจุดธูปได้เลขนี้เลยได้ได้ตัวไหนวราพร คือใครวิ่งใครรูดสี่คือจบพูดแค่นี้สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนงวดก่อนเก้าน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เน้นเก้าศูนย์งวดก่อนออกรวยงวดนี้สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ผมเน้นสี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย ผมกลัวเก้าศูนย์มาอีกถ้าคิดว่ามันออกแล้วไม่ออกอีกก็ซื้อน้อยๆเอาก็เน้นสี่เก้ากับสี่ศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยผมชอบอย่างนี้ สี่เก้าเนี่ยสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย สี่ศูนย์ก็ชอบไม่มามากหลายตัวเลยซื้อไปรถดักไปรถ ไม่มีใครรู้ออกตัวไหน อย่าไปตัดทิ้งเสียดายโอเคเนาะชุดนี้ ออมสินอีกรอบมาออมสินอีกรอบ ออมสินอีกรอบครับออมสินอีกรอบ ให้แคปชุดเต็มอีกทีนึงก่อนที่จะ เอาธูปปู่นะผมให้แอดมินแก้แป๊บนึงเลขผมมัน มันมัน ใครเข้าห้อง วี ลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ ปลาร้าสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้เข้าห้อง วี ไอ พี จ้าจัดโปรนะ ชัยภูมิรถใหญ่ผ่านได้ไหม ผ่านได้บางช่วงนะครับผมเนาะ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับ อ่ะออมสิน อ่ะรัฐบาลชุดเต็ม ให้แคปอีกรอบเดี๋ยวจะให้ธูปปู่แล้วนะครับ พิมพ์ว่าขอบคุณขาด้วยนะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ ธูปปู่ครับไปดูกันเลย ดูคนโอนเงินเต็มเลยเห็นไหมปลาร้าสามขวดเข้า วี ไอ พี เหรอคะเห็นไหม ต้องบอกเลยว่ารอบแรกผมจุดได้แปดหกสาม แต่ผมทุบทิ้งผมขอปู่ว่าขอตัวใหม่ได้ไหมเพราะว่าแปดหกสามมันไปชนกับเลขดัง ผมไม่อยากให้เลขมันอั้นอั้นมาก็ซื้อไม่ได้ ธูปที่เห็นหน้าหน้าคือ ออมสินได้ทั้งรัฐบาลไทยและออมสิน หนึ่งตุลาหกสี่ผมเห็นศูนย์เก้าสี่ นะผมเห็นศูนย์เก้าสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สี่เก้าผมก็เลยกันสี่เก้าเจ็ดไว้อีกตัวหนึ่งก็เลยเป็นสี่เจ็ดกับเก้าเจ็ด แคปไว้นะครับใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์คำว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์คำว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยครับ แล้วก็ขอขมากรรมด้วยกันเดี๋ยวได้ธูปเสร็จพาขอขมากรรมแล้วก็ไปนอนใครอยากเข้าห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแน่นอน ใครเห็นศูนย์เก้าเจ็ดเหมือนอาจารย์บ้างมันเป็นทั้งศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ สี่เก้าเจ็ดไหม หึ ไม่จะบอกเจ็ดศูนย์นะบ่ อย่าว่าออกเจ็ดสี่ศูนย์เด้อสีเครียด เห็นเป็นตัวไหนครับ เห็นตัวไหนข่อยกระถือคือเก่าเราข่อยดักไว้หมดแล้ว นะอาจารย์เห็นทั้งเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดนะมันเป็นได้สองตัวเลย ระวังหกสี่ศูนย์มันกลับหัวก็ได้นะระวังหกสี่อะไรพวกนี้ก็กลับหัวได้แต่ว่าเนี่ย คือตามตามศาสตร์ที่อาจารย์ดูก็คือศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดก็เป็นได้นะเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ย เนี่ย มันเป็นศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้นะลูกศิษย์ดูดีๆศูนย์เก้าเจ็ดก็เป็นได้นะ อ่ะติดศูนย์เก้าเจ็ดไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เนี่ยมันเป็นเก้าเจ็ดหรือเก้าสี่ก็ได้นะมันได้ทั้งสองเห็นอะไรกันเม้นเม้น เม้นหน่อยว่าเห็นอะไรไหมอาจารย์จะได้ ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย เห็นอะไรเนี่ยเห็นยังเนี่ย เห็นคือกันมาเนี่ยเห็นมาเนี่ยเก้าสี่หรือเก้าเจ็ดก่อนนี่เบื้องซอยข่อยกันนะ สามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเข้าห้องฟรีใช่ไหมใช่ครับนะฮะโอนเงินแจ้งไว้เลยนะหลายคนเข้าไปบูชาเยอะเลยขอบคุณครับ เห็นศูนย์เก้าเจ็ดบ่ เดี๋ยวผมเขียนศูนย์เก้าเจ็ดลงอีกพี่ปอ กับหัวทู่ปู่เห็นอ่ะเอาใหม่ก็เห็นหยังเนี่ยมูเจ้าคือเห็นถ้าศูนย์เก้าเจ็ดแต่ข่อยคือเห็นศูนย์เก้าสี่นะ เนี่ยจังไหนก็ถือว่าข่อย กลับหัวเห็นสี่หกศูนย์เอาผมกลับหัวให้ดูไหมดูไหมดูแบบกลับหัวด้วยไหม เนาะดูแบบกลับหัวด้วยเอากลับหัวเอา เนี่ยถ้ากลับหัว เนี่ยกลับหัว ไปดักเอาเด้อเลขวันนี้ไปดักเอาเด้อไปดักเอาเด้อ ไปดักเอาเด้ออย่าลืมชุดเต็มล่ะ ไม่อย่าเรียนตะทูบปูหลายอัน ชุดเต็มเนี่ยชุดเต็มก็อย่าไปลืมเด้ออย่าไปลืมเด้อชุดเต็มเนี่ยอย่าไปลืมเด้อชุดเต็มเนี่ยเด้อ แต่ก็เน้นสีเด้อจำไว้ว่าเลขมันเน้นสีนะครับ อ่ะ คือพี่ๆจำไว้ว่าเลขมันเน้นสีนะวันนี้นะ คือเอางี้เอางี้เอามันผสมกัน สี่เก้าสี่เจ็ดเนี่ย จัดเยอะๆสี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่จัดเยอะๆเนี่ย สี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดนี่จัดเยอะๆแต่เลขเลขเรามันเน้นสี่ไงเราเอาไปผสมกัน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเดี๋ยวสูตรมันมาแบบเนี้ย เนี่ยสูตรมันมา มันมาเจ็ดกับสี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้าวะสรุปเลยสี่เจ็ดเก้า นี่แหละธูปปู่มาแน่นอนตามที่ให้นั่นแหละ กลับหัว อ่ะเล่นผมก็เล่นกลับหัวไว้ด้วยแล้วกันมันจะเยอะเด้ก็แล้วแต่ใครจะเล่นตัวไหนแล้วแล้วแต่ดวงเนาะมันก็เยอะแล้วแหละแต่ ผมเน้นสี่ไหมสี่เก้าสี่เจ็ดไหมผมผมเน้นไหมเด้อ ฝากไว้เด้อสี่เก้าสี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดก็ได้สุดใจเลยสี่เจ็ดเนี่ย รูดสี่นะจบเลยอ่ะ